อืมนี่ไงครับนะหุ้ยทำไมไม่มีตัว เอาแล้ว เฮ้ยดูนะทุกคนเดิน
เก็บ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 
ลอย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 
เฮ้ย
เฮ้ยมาอีกแล้วเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันหันตามจาน อุ้ย นี่เขากำลังสื่อสารกันอยู่เลยนะ จ้องอย่างนี้ไม่อยู่แล้วผมอะสวัสดีครับผมเบิร์ดพาหลอนสองนะครับเพื่อนๆ ช่องที่สองของผมเนี่ยจะนำเสนอเกี่ยวกับคลิปไทย และคลิปต่างชาติมา battle กันครับเป็นสองคลิปรวมเป็นหนึ่งคลิปไทยและต่างชาติเราจะดูกันว่าทั้งต่างชาติและของไทยใครจะน่ากลัวกว่ากันครับวันนี้จะเป็นของชาติใดที่มา battle กับไทยถ้าพร้อมแล้วเราไปรับชมกันครับไป เด็กผีหลงจากเชิดครับผมพม่าคอหักตายในโรงงานนี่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 โรงงานนี้ เป็นสถานที่โรงงานร้างครับที่เคยมีการตกมาจากข้างบนคอหักเสียชีวิตครับและพบศพในตอนเช้า แล้วหลังจากเกิดเหตุนั้นนะคนที่เข้ากะกลางคืนน่ะมักจะเห็นผู้ชายคนที่เสียชีวิตอ่ะเป็นประจำเลยจนทำให้อยู่กันไม่ได้ร้างอ่ะและนี่คือเชิด กับเกตครับผมถ้าพร้อมแล้วก็ไป
เดี๋ยวผมจะพาเดินไป คือเดี๋ยวผมดูพี่ดูกระไดดิ นี่มันจะไปล็อกอย่างนี้
โอ้โห
มันจะไปล็อกแบบนี้ล็อกแบบนี้
เฮ้ยโลนี้เราเคยดูยัง
ล็อกแบบนี้ล็อกแบบนี้อ่ะเดินมา เดี๋ยวก่อนนะ
ยังเนาะแต่บันไดมันคุ้นมากเลยเนาะ
คือต้องบอกว่า หลายๆคนจะสงสัยว่าอ้าวล็อกแค่นี้ตกมาตายได้ยังไงเดี๋ยวพี่ดู เดี๋ยวพี่คอยดู
ใครก็สงสัย
ว่าเขาตกมาตายได้ยังไง
ใครก็จะสงสัย
และพี่ก็จะบอกว่าอ๋อโอเคกูเลิกสงสัยแล้ว มึงได้ยินเสียงคนทำอะไรปะ
ฝั่งไหนวะพี่
เดี๋ยวเดี๋ยวกูได้ยินเสียงคนทำอะไรอยู่ในโรงงานเนี้ย
เหมือนกำลังรื้อของปะ
ใช่เป็นเหมือนกำลังทำรื้อของหรืออะไรสักอย่างหนึ่ง
พาหลอนโนหนึ่ง
แต่ไม่มีของแล้วนะ
ชอบชอบ
แต่มันไม่มีของอะเด็ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พี่ครับ
ต้อนรับได้นะ ได้ข่าวว่าเพิ่งตายเมื่อปีกายนี่เอง
อืมนี่ไงครับนะหุ้ยทำไมไม่มีตัว ทำไมไม่มีตัว
อะไร
เก็ต
เจออะไร
ข้างหลังกู มึงกระไดมึงกระไดมึงกระไดมึงดูมึงกระไดดูมึงกระได
เฮ้ย ยังชอบ
มันมีเดี๋ยวเดี๋ยวมันมันมีอะไรให้หาไม่รู้ มันมีอะไรมา
เฮ้ยใช่คนที่ ตกลงมาเสียชีวิตหรือเปล่าวะคอ
มึงต้องท้าทายอำนาจถ้าไม่ท้าทายมึงจะเจอ
วิ่งมาเลยครับ
เอาแล้ว
ไอ้เพิ่งตายด้วยแรง กูพูดเลย แล้วแม่งพังของด้วยเรื่องของเรื่องอ่ะ
เฮ้ยนี่ไงเฮ้ยเฮ้ย
แล้วมัน เย็นเย็นเย็น
ผีหน้าตาประหลาด
กูเห็นว่ามันยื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 นหลบอยู่ข้างเนี้ยข้างเนี้ยข้างข้างข้างขวาเนี่ยขวาเนี่ยเราไปดูดูดูดิส่องส่องส่องเบิ่งเบิ่ง
อ๋อ ตาสว่างเลยตาสว่างเลย
มันเป็นหน้าเป็นหน้าแบบไปยืนดูตรงเนี้ย ที่กูเห็นมัน เฮ้ยเฮ้ยวิ่งวิ่งมา
เฮ้ยนี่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 
ใครไอ้แกดูดิดูดิ
อ้าว นี่มันขนลุกแล้ววะ
หลบมา
ไป ไปไหนแล้วอ่ะ
เฮ้ยคือคือไอ้คือเพิ่งเริ่ม
มันขนลุกวะ
คือ ลองขึ้นไปดูข้างบนไหม ไปเดี๋ยวพี่ดูเดี๋ยวพี่ดูอืม เออไปเดินขึ้นเดินขึ้นอะไรเดินขึ้นอะไร โอ้ โอ้ยกูเสียวว่ะเมื่อกี้มันยังเดินใส่กูเลยอ่ะ
เห็นเนี่ยเดินบนไดตรงเนี้ย
เจ็ดเดี๋ยวฟัง นี่
นี่อ่ะตกมาได้ไง
อ้าวสูงไหมสูงไหม
นี่
พี่ดู
เมื่อกี้นี่นะผมยืนเท่าไหร่
อ่ะพี่ดูไอ้แกยืนเท่าไหร่ไอ้แกยืนดิ นี่เดี๋ยวจะหาว่าอ่ะตกตายได้ไง อ่ะนี่ นี่คือไปดูเลย
โอ้โหสูงนี่หว่าสูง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 
สูงไหม แต่แต่ไม่ใช่ตายตรงนี้อันนี้ยังไม่สูงมาดูนี่ นี่
อ๋อ
นี่ที่ตกลงมานี่ตกลงมาเนี่ยตุ๊บตรงนี้เลยนี่
ชั้นสองนะ
เออ
ก็มีสองชั้นไหมทุกคน
จะพอดีกับพี่ที่เราว่าพอดีกับชั้นสองเพื่อสูงขนาดไหนอะ
อืมพอดีชั้นสองถ้าตกไปหมอหมอก็คอหัก
โอ้โห
ใช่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  ตกหมอหมอก็คอหักพอดีเลย
โอ้โห ลายล้อแม่งเป็นเหล็กหมดเลย
เฮ้ยดูนะทุกคนเดินเอ้
เก็บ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 ดู
ยลอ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 ย
มันเอาหายไปไหนละ
เข้าเสาไปแล้ว
เฮ้ย
หายไปไหนแล้ววะ
เฮ้ยเมื่อกี้เห็นกันหมดเลยว่ามันเดินปุ๊บมันหายไปเลยอ่ะ
เฮ้ยพี่หายไปไหนแล้ววะ
เฮ้ย
เอ้า
แรงแรงแรง เฮ้ยหน้าเก็ต
มึงเห็นใช่ไหม
เห็นดิ
เดี๋ยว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 มึงหามันมึงหามัน กูเสียวหัวกูว่ะ กูเสียวแม่งอยู่บนหัวกู
เฮ้ยโลนี้ไม่เคยไม่ไม่เคยเห็น
เดี๋ยวเดี๋ยวผมเดี๋ยวเมื่อกี้ผมจำได้ว่ามันเดินวับแล้วมันก็หายไปเลย
แต่แค่บันไดอาจจะเฮ้ยนี่ไง
เก็ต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 มันเดินตก
เออเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
ไปไหนแล้ว
หาย
เอ้ย มันหายไปแล้ว
ผมซูมให้นะ
คนหนึ่งเอ้ยหายเว้ย
เอา เอา
เฮ้ย
เอาพี่มองรอบๆนะ
ไปเก็ตค่อยๆเดินไป โอ้กู
มันสูงอ่ะ
โอ้ มันสูงนะพี่แต่ผมผมไม่เห็นจริงๆว่ามันเดินไปแล้วมันก็หาย
อ๋อเซนุสวัสดีครับผม
มุดจัดของ
มึงเห็นใช่ไหม มันมุดกูก็มุดอะ แล้วมันก็มันใครวะ
โอ้ยโอ้ย
โอ้ย
โอ้โหนี่ดำปี่เลยทุกคนนะ
โอ้ ยโอ้ ยกูขอลงกันดีกว่าโอ้ย
เฮ้ยนี่ดำปี่เลยนะ
โอ้ยโอ้ยเอาพี่เอาเอาพี่ดู
โอ้ย เหี้ยน่ากลัวว่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยมาอีกแล้วนะ
แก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 เดินแล้วแกเดินแล้วเดินแล้วอย่าวิ่งนะอย่าวิ่งนะ
รู้แล้วไม่วิ่ง
กูจะดูเอา
เอ้ยรู้มันจะ
เอากูจะดูเอาเอา
มันจะทำอะไรด้วย มันจะทำอะไรเราไหม
กูก็ไม่รู้ดิเฮียเขาเป็นคนต่างด้าวด้วยเขาบอกคนต่างด้าวของแรงนะเว้ย
อุ้ยเป็นต่างดาวเลยเหรอ
กูจะคุยยังไง
เพื่อนบ้านเหรอ
มิงกะลาบา มันเดินมาอีกแล้วเดินไปทำไม
มาแล้วนี่มาแล้วมีกระบามาเลย
เย็นเย็นดิเห็นอยู่
ผมก็ไม่รู้ว่าเขาต้องการอะไรนะพี่นะไปเดินขึ้นไปเดินขึ้นไป อืมอืม เสียงอะไรวะ มึงได้ยินไหม มันเป็นเสียงอะไรไม่รู้มันเสียงจัดของมัน
มันก็ไม่มีนุ้ยพี่
เออเหมือนซีนอะเป็นเสียงเหมือนซีนของอะไรสักอย่างนึงอะ ไปเดินขึ้นไป
อืม ใครตอบอะไรวะ
กูเหยียบ ตก ขอโทษ กูเหยียบโอ้ยกูตกใจเลยโอ้ เกตมึงลองถามเขาดิว่าเขาใครอะ
ใครครับพี่
มึงมิงกะลาพาไปก่อนสิ
มิงกะลาบาใครครับพี่
มันพูดอะไรวะ
ไม่รู้ฟังไม่รู้เรื่อง
กูได้ยินเนี่ยมันพูดอะ
ก็มันพูดแต่ฟังไม่รู้เรื่องเลยภาษามันไม่ใช่ภาษาเรา
ไอ้เอ้ยมึงไม่อาเซียนเลย เดี๋ยวมึงดูกว้ายว้าย เอาใหม่
หน้าตาแปลกๆป่ะ
ว้า
ผีหน้าตาแปลกๆอะ
มิงกะลาบา บื้อเสียงมันไอ้แกไปไหนละ
อยู่นี่
อ๋อ
ตามหลังอยู่กลัว
มึงจะตามหลังกูกูก็ตกใจ กูถามมันมิงกะลาบา
โจมรีเอฟส่วน
มันพูดว่าอะไรวะ
นั่นดิ
เก็ต
ครับพี่
พี่จะพาไปจนถึงฝั่งไม่ต้องกลัวไปพร้อมพี่ อ่ะเดี๋ยวมึงเดินขึ้นนี่นะเก็ต มึงเชื่อพี่ มึงเดิน อะไร ว่า เอ้า มึงไม่ได้เดินมากูเหรอ ว้าย
<laughs>
เฮ้ย กูจับมือใครเนี่ยกูจับมือใครไอ้เกณฑ์
ออกไป
มึงไล่กู
พี่เอาใครไปอ่ะ
กูไม่รู้
สวัสดีครับ
กูไม่รู้
คุณสิริพรสวัสดีครับผมคุณจอยนะจอย
เกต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 ฟังพี่เลยเกต เอาล้ม โอ้ เลอะหมดเลยเกตฟัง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 พี่
ล้ม
ไม่ได้จับมือไว้ใช่ไหม
มาแค่นี้
ไม่ผมก็ยืนอยู่ถึงเรียกพี่ไงพี่ไปเดินไปคนเดียวแล้วบอกจะไปด้วยกัน
กูไม่ได้เดินมาคนเดียว
พี่ไปคนเดียวพี่เดินไปคนเดียวแล้วพี่บอกจะไป
แก
เฮ้ยขอหัก
มาด้วย
ยืนอย่างเงี้ยเว้ย
มึงคุยกับมันดิโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมขออนุญาตเดี๋ยวเดี๋ยวสักครู่นะพี่นะ
เฮ้ยยืนอย่างเงี้ยเว้ย
โอ้ โอ้พูดว่าสมโจย
สุดยอดเลยว่ะ
แปลว่าเป็นอะไรตาย
สวัสดีครับสว่าง
อ้าว ได้ดิ สมโจย <laughs> เออสมโจยสูอยากรู้สูไม่ได้แปลว่าฉันใช่ไหม โอเค
จริงไม่โกหก
สมโจย
คลิป
สูอยากรู้
พรุ่งนี้ได้ไว้ต้องทำอะไร แขนน้ำปีขึ้นอืดเหรอ
กูได้ยินเสียงอะไรสักอย่างนึง กูว่ามันเขารู้รับรู้เหมือนว่าเขารับรู้ ส้มโจยสูอยากรู้ กูว่ามันต้องมี อะไรนะ
มันตอบมา
มันตอบมาภาษามันอะไร เออ
แสดงว่าใช่แล้ว
Speak Thailand เดี๋ยวนะคำมัน
มินแบนตุแล
เออสมโจยคำพูดมันคุ้นๆสมโจยเดี๋ยว
มินแบนตุแลอะไร
นินแบตูแลแปลว่าใครครับเออ ใช่
มินแบนตุแล
เออนินแบตูแล
ใครอ๋อตกใจ
นินแบตูแล
มินแบนตุแล
กูต้องมานั่งถึงขั้นล่าผีแบบอาเซียนเนี่ยมีแล้วไปแล้ว
ยังครับยัง
หนาแม่แบโล
พี่เจ๋งอยู่คลิปสุดท้ายนะ
คอ แล กูแปลว่าอะไรวะกูพูดไม่เป็นอ่ะก็กูไม่รู้ เนี่ยเนี่ยเนี่ยไปเสียงไปเสียงภาษามันอ่ะ
เฮ้ยข้างหลัง
แต่กูไม่รู้มันแปลว่าอะไรวะ
อะไรวะ
ศูนย์นินแบตุแล เดี๋ยวใครพิมพ์ให้กูพูดสมโจยอยู่กูตบให้กูไปล่อมันเก็ต เก็ตเก็ตจะถึงมึงเลยเก็ต จะถึงมึงเลยเก็ต เออสมโจยค่ะแม่ใช่เหรอ
เฮ้ยวันนี้เกตยังไม่กรีดเลยวะ
ไม่ใช่ไม่ใช่สมโจย อะไรมันพูดอะไรอะ
อะไรจริงจริง
อะไรนะอลิงกิ่งกิ่งเนี่ย กูว่ากูน่าจะคุยรู้เรื่องว่ะ ซีพอสูตรบอสองไปไหนอะ นั่นแน่ไอ้ฟอร์มกลัว
หนีแล้วหนีแล้ว
วิ่งไปด้วย เอ้า
โอ้โห
ส่งโจยส่งโจยโจยวิ่งหนีมันทิ้งกูเลย
ผมทอมอ่ะ
สวัสดีพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับสวัสดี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 ครับไปไปไป
อ๋อ
เหนื่อย
อื
เจอกันพรุ่งนี้นะครับเจอกันพรุ่งนี้นะครับพี่นะเคเดี๋ยวแวะมาแชร์ให้เอาไม่ได้ดูเหรอพรุ่งนี้ก็อย่าลืมมาดูกันแล้วกันหลังจากเคลียร์จบอย่าลืมมาดูกันเด้อหรือใครจะนอนก็ไม่เป็นไรนะไว้เจอกันใหม่นะพี่นะสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ม <laughs> อื้อหือนี่ครับเด็กผีสิบ นาทีครับผมพอเวลาเวลามันเพลินๆสิบนาทีก็แป๊บเดียว นี่คือเด็กผีพม่าคอหักตายในโรงงานครับ อย่างที่ทุกคนได้เห็นเมื่อสักครู่นี้ ยังไงทุกคนใช้วิจารณญาณนะครับ ดูเพื่อความบันเทิงไปแล้วกันนะ สนุกสนานครบรสฮาฮาของ เชิดและเกตครับผมวันนี้ไม่ค่อยได้เกตเกตไม่ค่อยได้กรีดเท่าไหร่เลย <laughs> อย่างที่บอกครับผมเป็นการตกจากที่ชั้นชั้นลอยอะลงมาคอหัก ไม่ได้ฆ่าตัวตายเด้อเขาไม่ได้ฆ่าตัวตาย แต่เหมือนน่าจะเกิดเป็นอุบัติเหตุและเฮี้ยนเฮี้ยนมาล่ะ เป็นไงล่ะครับผมตัวดำปีเลยครับ ขอบพระคุณคลิปเด็กผีหลงด้วยครับผมคุณเชิดและเกตครับผมเนี่ยช็อตเนี้ยน่ากลัว โอ้โห มัน feel เหมือนไม่ไม่มีตัวนะขาขาขยับอย่างเดียวอ่ะโอ้โหสุดยอดเลยอ่ะ เอ่อยูทูบเบอร์ท่านเนี้ยเขามาที่บ้านแห่งหนึ่งที่คุณโสนาคุณโสนานี่คือแม่นะแม่ของเด็กผู้หญิงที่ชื่อว่ามาเรียครับ แม่ของเด็กผู้หญิงของมาเรียเนี่ย ได้ ติดต่อมาทางช่องเนี้ยเพื่อให้เขาเพื่อให้มาพิสูจน์ ตุ๊กตาที่ลูกของเขามีอยู่ครับเขาเชื่อว่าตุ๊กตาที่ลูกเขามีอยู่เนี่ย มีอาถรรพ์ มีอาถรรพ์และต้องคำสาปเขาบอกว่าคุณโสนาเนี่ยเขาบอกว่า คุณย่าเนี่ย คุณย่าก็คือแม่ของผัวเขาอะไม่ชอบตัวเขาและก็ลูกคุณย่าเขาเนี่ยเอาตุ๊กตาตัวเนี้ยไปที่ประเทศอะไรเม็กซิโกไปที่เม็กซิโกไปทำพิธีกรรมกับตุ๊กตาครับแล้วก็นำกลับมาให้หลานเขาตอนนั้นเขาไม่รู้ แต่ก็เอามาให้หลานเขาหลังจากนั้นครับตั้งแต่ได้ตุ๊กตาตัวนี้มา ลูกของเขา ก็ รู้สึกว่าอยู่ในภวังค์ตกอยู่ในอำนาจของตุ๊กตาตัวเนี้ยลูกเขาผิดปกติอะ แล้วตุ๊กตาตัวเนี้ยบางทีก็ย้ายไปอยู่ตรงจุดนี้จุดนี้จนเขารู้สึกว่า มันจะเกิดอันตรายกับลูกเขาแหละเขาเลย ไม่รู้จะทำยังไงก็ติดต่อช่องนี้มาเพื่อให้ มาพิสูจน์หน่อยว่าตุ๊กตาตัวเนี้ย มันมีอะไรสิงอยู่จริงๆหรือเปล่า ทุกคนเขาก็เลยมาครับรับชมกันว่าตุ๊กตาตัวนี้ มีอะไรสิงอยู่หรือเปล่า
Aí, pessoal,
โอ้ขอบคุณมาก เลยครับพี่
vou deixar uma câmera aqui, ó, uma noturna.
ห้าสิบ สวีเดน
Tem um GoPro aqui também. Tem um bastão de luz aqui.
ขอบคุณครับพี่สมบอย
E a boneca tá aqui, ó.
ตุ๊กตา ชื่อตุ๊กตาชื่อลีอานะผมลืมบอกไป
Boneca ali. Boneca esquisita, cara.
ดูผมเผินตุ๊กตาน่า กลัวเนาะ
E olha o tamanho dela, cara. Eu vou, eu vou pegar ela e vou pôr ela aqui pra vocês verem o tamanho dela.
ทุกคนอ่านซับเอานะครับ เสียงเบาอ่ะ
Ó, ela tá
ไม่ใช่แอนนาเบล โอ้โห ตุ๊กตาตัวสูง
no chão e ela bate no meu ombro, cara. Quase da minha altura essa boneca.
แล้วผมกลัวตุ๊กตารูปคนอย่างนี้มากเลย ตุ๊กตาตัวนี้นะครับ ที่คุณแม่ของมาเรียเชื่อว่ามี อะไรบางอย่าง
Eu vou ligar o Spirit Box e a gente vai tentar uma comunicação.
สิงอยู่ มาดูกัน
Vamos ver se a gente consegue algum contato.
พยายามจะ สื่อสารและปิดการติดต่อได้ไหมอ่ะ
Fechou? Pessoal, o Spirit Box está conectado. Eu vou tentar me concentrar para tentar uma comunicação. Eu peço
ฉันถาม
que, os, que o espírito que esteja nessa boneca,
ขอให้ วิญญาณที่อยู่ในตุ๊กตาตัว
a boneca Lia, se comunique comigo.
นี้ติดต่อกับฉัน
Eu sei que tem alguma coisa dentro de você.
ฉันอยากรู้บางอย่างในตัว คุณ
E eu peço que você se comunique comigo.
ฉันขอให้คุณสื่อสารกับฉัน
Eu sei que fizeram essa boneca
ทำตุ๊กตานั้น
e colocaram um espírito ruim
ดึง วิญญาณที่ไม่ดี
dentro de você.
ภายในตัวคุณ
E você foi enviada por uma criança. E você fazia muito mal para essa criança.
คุณจะทำอะไรทำอันตรายกับเด็ก
Poderia se comunicar comigo?
ฉันสามารถสื่อสารเฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันหันตามจาน เขาไม่เห็นยังไม่เห็นยังไม่เห็นยังไม่เห็น
Lia, você está aqui?
อุ้ย นะ อย่างที่ผมบอกไปเมื่อตอนแรกครับเผื่อใครเพิ่งมาผมจะเล่าประวัติว่าทำไมคุณย่าถึงต้องเอาตุ๊กตา มาให้หลานของเขาคือเขาไม่ชอบลูกสะใภ้อ่ะไม่ชอบลูกสะใภ้และก็ไม่ชอบหลานด้วยเขากลัวว่าลูกสะใภ้อ่ะจะมาเอามรดก จะมาฮุบมรดกก็เลยไปเอาตุ๊กตาเนี้ยไปที่เม็กซิโกเพื่อไปทำพิธีและเอามาให้หลานเขาแต่ตอนนั้นน่ะ ตอนนั้นน่ะเขาเขาไม่รู้หรอกว่าว่าย่าเขาน่ะไปทำอะไรมาบ้างจนกระทั่งแบบ ลูกเขาเริ่มผิดปกติแล้วแบบว่าเริ่มแบบเหมือนถูกครอบงำอ่ะ และตุ๊กตาตัวนี้มันเหมือนแบบครอบครอบงำจิตใจลูกของเขาอะทำให้ลูกเขาแปลกไปครับ นี่นี่คือเรื่องราวที่ตาคนนี้ มาลองพิสูจน์แล้วก็มาติดต่อให้มาพิสูจน์ว่ามันมีอะไรอยู่ในนี้จริงๆหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยแต่อย่างที่พวกเราเห็นนะครับตุ๊กตาหันซ้ายหันขวา ยังไงก็ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมผมไม่รู้ว่าในตุ๊กตานั้นมันมีกลไกอะไรหรือเปล่ามันก็เป็นไปได้ใช่ไหมนะครับแต่ หลอน มันมีเรื่องราวมันมีสตอรี่ ก็เลยรู้สึกว่าเออใช้ได้ จบแล้วครับเพื่อนๆ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคลิปในวันนี้ครับผม ผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วยนะครับ ใครมีความคิดเห็นยังไง คอมเมนต์บอกผมได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะนำความคิดเห็นหรือข้อติติงมาปรับปรุงครับ ยังไงต้องขอขอบคุณทุกคนมากๆเลยครับ ที่รับชมคลิปจนถึงคลิปสุดท้ายครับ ฝากกดไลค์ ฝากกดติดตามช่องเบิร์ดพาหลอนด้วยนะครับ อย่าลืมเบิร์ดพาหลอนสองด้วยนะครับ เป็นการ battle คลิปไทยกับต่างชาติครับ ทุกคน สิ่งที่พลาดไม่ได้เลยคือไลฟ์สดของผม ทุกวันจันทร์อังคารพฤหัสครับ เวลาสองทุ่มครึ่งจบเมื่อไหร่ไม่รู้มาสนุกด้วยกันนะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวก่อนครับ สวัสดีครับ